สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีอีกครั้งหนึ่งของสยามรัฐทีวีนะครับ เพราะว่า ในช่วง 7 วันที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ไปสัมผัสความเจริญเติบโตของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเสือตัวอันดับหนึ่งในเอเชียเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ประเทศญี่ปุ่นนั้นต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในเรื่องเศรษฐกิจการเมือง การจัดการบริหารประเทศมากมาย ทั้งๆที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่อยู่ท่ามกลางของวงเวียนแห่งไฟ มักจะเกิด อุทกภัยทางธรรมชาติหลายต่อหลายครั้งครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหว เรื่องของน้ำท่วม แต่ว่าญี่ปุ่นก็สามารถที่จะพัฒนาประเทศได้อย่างรวดเร็วนะครับ ญี่ปุ่นก็สามารถที่จะ พัฒนาประเทศตัวเองนั้นให้ก้าวมาสู่อันดับต้นๆของโลก และก็ก้าวมาเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จทางด้านเศรษฐกิจมากที่สุดในเอเชีย ตลอดเวลาทั้ง 7 วันที่ผ่านมาครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศของประเทศญี่ปุ่น ในรูปแบบของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจครับ
คุณผู้ชมคะ ประเทศญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นหมู่เกาะ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า 3,000 เกาะ วางตัวอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกของทวีปเอเชีย เกาะที่สำคัญเรียงจากเหนือไปใต้ ได้แก่ ฮอกไกโด ฮอนซู ชิโกกุ และคิวซูค่ะ นอกจากนี้ยังมีหมู่เกาะริวกิวทางตอนใต้ของเกาะคิวซู ซึ่งเกาะทั้งหมดนี้เรียกรวมกันว่าหมู่เกาะญี่ปุ่นค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่โรงแรมแมริออตนะฮะก็ถือว่าเป็นโรงแรม ระดับ 5 ดาว ทีเดียวนะครับ แล้วก็ข้างล่างของผมนั่นก็เป็นเมืองนาโกย่าซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมืองใหม่ครับหลังจากที่เกิด สงครามโลกครั้งที่ 2 เมืองนาโกย่าแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นเมืองหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นที่ถูก ประเทศพันธมิตรเนี่ยระเบิด แล้วก็ราบพนาศูนย์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เนี่ยแบบเรียกว่าสาบสูญไปทั้งหมด แล้วก็มีการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำให้ ตอนนี้ครับเราจะเห็นว่าบรรยากาศของเมืองนาโกย่าเนี่ยกลายเป็นมีตึกที่สูงใหญ่สง่าแล้วก็ เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยว กลายเป็นเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเมืองเจริญที่สุด ในหลายเมืองที่เราเคยเห็นมานะครับ
คุณผู้ชมคะ แล้วเราก็ได้เวลาไปดูงานกันแล้วค่ะ คณะของเรานะคะออกเดินทางศึกษาดูงานทางด้านพลาสติกชีวภาพที่โรงงานโยไคชิ ซึ่งปตท.ได้ร่วมทุนกับบริษัทมิตซูบิชิเคมีคอลคอร์ปอเรชั่นได้ร่วมทุนกับบริษัทมิตซูบิชิหรือ MCC ของประเทศญี่ปุ่น ด้วยวงเงินประมาณ 1 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีแผนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ไบโอพลาสติกหรือพลาสติกชีวภาพให้ไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ นอกเหนือจากจะเป็นประเทศที่เน้นความสะอาด ลดโลกร้อนแล้ว ประเทศญี่ปุ่น แม้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาอำนาจในเรื่องของการผลิตรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้า ฮอนด้า ซูซูกิ ยามาฮ่า แต่คนญี่ปุ่นก็นิยมหันมาใช้จักรยานเป็นพาหนะในการเดินทางไปทำงานค่ะพูดถึงเรื่องการใช้จักรยานแล้วนะคะ นอกจากนี้คนญี่ปุ่นยังนิยมเดินทางด้วยรถไฟฟ้าค่ะ เพราะรถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นนั้นใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สะดวก สบาย รวดเร็ว มีความปลอดภัยสูง ซึ่งคณะของเรานะคะ ก็ได้มีโอกาสใช้บริการรถไฟเข้าเมืองนาโกย่า ไปที่เมืองโตเกียว ซึ่งมีระยะทาง 230 กิโลเมตรแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเราสามารถเดินทางเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เห็นการบริการของรถไฟญี่ปุ่นแบบนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าคนไทยต้องอิจฉาประเทศญี่ปุ่นกันไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ
กับบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับซึ่งเป็นบรรยากาศที่ เป็นเมืองที่บอกว่าเป็นเมืองที่ค่อนข้าง สงบ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็ที่นาโกย่าก็ประมาณ 4 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ แต่ว่าที่ประเทศไทยก็ย้อนกลับไปอีก2 ชั่วโมงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 2 ทุ่ม 5 นาทีนะครับ ก็บริเวณ ที่แห่งนี้ก็ ถือว่าเป็นบริเวณ มีคนมาเที่ยว เดินกันขวักไขว่พลุกพล่านครับ คนทำงานเยอะ แล้วก็ ที่ผมจะเดินผ่านไปนี้ก็ คือบริเวณชั้นใต้ดิน
นอกจากนี้ได้เวลาพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมความงามของหมู่บ้านชิราคาวาโกะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมตั้งอยู่ในกลางหุบเขาค่ะ ซึ่งในช่วงหน้าหนาวนะคะจะมีหิมะเข้ามาปกคลุมสวยงาม และทางเดินในหมู่บ้านนะคะ มีทางน้ำขนานตลอดแนวถนนค่ะ ซึ่งเป็นน้ำที่มาจากหิมะบนภูเขาที่ละลายลงมานั่นเองค่ะ และหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ ยังถูกยกย่องให้เป็นหมู่บ้านมรดกโลกจากยูเนสโกด้วยล่ะค่ะ 7 วันในการเยี่ยมชมงานและชื่นชมทัศนียภาพของประเทศญี่ปุ่นดูช่างจะรวดเร็วจริงๆเลยค่ะ แต่มาญี่ปุ่นครั้งนี้คนไทยอย่างเราก็คงที่จะไม่พลาดไปเดินช้อปปิ้งตลาดแบบญี่ปุ่น ถือของติดไม้ติดมือคนละนิดคนละหน่อย กลับมาฝากเพื่อนๆและคนที่เมืองไทยค่ะ เรียกได้ว่าทริปนี้เป็นทริปที่พิเศษที่สุดในโลกเลยทีเดียวค่ะ สำหรับทริปหน้าทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ใด ยังไงก็อย่าลืมตามไปด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ